สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูเด่นนะครับ แต่วันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นรายการดูเด่นรีวิวนะครับ แต่ว่าจะเป็นรายการใหม่ของผมที่ผมคิดว่าน่าจะมีออกมานะฮะนั่นก็คือ ช่วงดูเด่นคุยเรื่อยๆนะครับ วันนี้นะน่าจะเป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับผม ผมจะให้ชื่อตอนว่าเอ่อ ความแตกต่างและความเหมือนนะครับของไวรัสโคโรนากับไวรัสคอมพิวเตอร์นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อนี้กันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับผมต้องเอ่อบอกกับเพื่อนๆก่อนนะครับว่าคลิปในช่องนะครับอาจจะมา จันทร์พุธศุกร์นะครับอาทิตย์ละประมาณสามคลิปนะครับในช่วงนี้อาจจะไม่ได้มาแบบทุกวันนะครับเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าช่วงนี้ผมเจียดเวลานะครับไปทำวิดีโอสำหรับสอนการตัดต่อวิดีโอในมือถือนะครับรวมถึงการถ่ายยังไงให้สวยนะครับกับเพื่อนอยู่นะฮะก็ต้องแบ่งเวลาไปนะครับช่วงนี้ก็เป็นการทำวิดีโอลงนะครับ ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับยังไงก็ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามกันนะครับยังชื่นชอบยังเข้ามาดูวิดีโอกันอยู่นะครับผมจริงๆวันจันทร์พุธศุกร์เนี่ยเป็นเวลาปกตินะครับที่เราลงอยู่ปกติอยู่แล้วนะแต่ว่ามีช่วงก่อนนั่นนะคือค่อนข้างบ้าพลังนะครับก็เลยลงทุกวันนะครับแล้วถ้าผ่านช่วงทำคอร์สเสร็จเนี่ยก็จะมาลงทุกๆวันนะครับหาคอนเทนต์มาลงทุกวันนะครับเกริ่นกันไปนิดนึงแล้วนะครับผมมาพูดถึงเรื่องของ เรื่องราวที่ดูเด่นคุยเรื่อยๆวันนี้ก็คือเรื่องของไวรัสแล้วกันนะฮะไวรัสโคโรนาเนี่ยแบบทำให้เราเนี่ย ตื่นตระหนกกันแบบแค่รู้สึกปวดหัวเนี่ยก็สงสัยแล้วฉันเป็นหรือเปล่านะฮะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมมาเริ่มต้นเรื่องของความเหมือนและความแตกต่างของไวรัสโคโรนากับไวรัสคอมพิวเตอร์กันดีกว่านะครับผมเรื่องแรกนะครับที่มานะฮะถ้าเป็นไวรัสคอมพิวเตอร์เนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะครับมันจะเป็นโปรแกรมนะครับที่มนุษย์เนี่ยเราเขียนโปรแกรมลงไปในคอมพิวเตอร์นะครับแล้วให้คอมพิวเตอร์เนี่ยประมวลผล กลายเป็นไวรัสคอมพิวเตอร์นะส่วน ไวรัสโคโรนานะครับผมก็ไม่ค่อยแน่ใจต้นกำเนิดของมันสักเท่าไหร่นะครับผมบางคนบอกว่าเป็นไวรัสที่มนุษย์นี่แหละคิดค้นขึ้นมาแล้วก็มีใบ cert ด้วยนะครับว่า จดสิทธิบัตรจาก ประเทศนั้นจากประเทศนี้นะครับผมก็ไม่ชัวร์ว่าข้อมูลนั้นมันเป็นของจริงหรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าก็คือมันเกิดขึ้นแล้วก็มันเป็นสารชีวภาพนะไข้หวัดชนิดหนึ่งนะครับที่มาเนี่ยอาจจะคลุมเครือมากๆนะครับว่าสรุปเนี่ยมนุษย์เนี่ยตัดต่อพันธุกรรมจริงๆหรือเปล่านะถ้าเกิดว่ามนุษย์เนี่ยตัดต่อพันธุกรรมเนี่ยผมว่ามันจะค่อนข้างคล้ายกับไวรัสคอมพิวเตอร์เลยนะเพราะว่าไวรัสคอมพิวเตอร์เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเองนะครับมันต้องผ่านการเขียนโปรแกรมจากมนุษย์ก่อนนะครับไวรัสโคโรนา กำเนิดมาจากห้องแลบเนี่ยผมว่าโอ้โหที่มาใกล้เคียงกันมากนะฮะเรื่องที่สองนะครับผมเรื่องของวิธีการแพร่กระจายนะครับถ้าเป็นไวรัสคอมพิวเตอร์เนี่ยวิธีการแพร่กระจายมันมีหลายรูปแบบมากแล้วแต่ชนิดของไวรัสนะครับอย่างเช่นเราเข้าไปในเว็บไซต์ใช่ไหมแล้ว มันมีลิงก์ที่แบบว่าให้เราต้องกด แล้วเราก็ไปเผลอกดนะครับ คือต้องกดก่อน แล้วมันถึงจะติดตั้งในเครื่องของเรานะครับ ถ้าไม่ไปกดก็ไม่ติดต่อไวรัสคอมพิวเตอร์ก็ ประมาณนี้นะครับ มาถึงไวรัสโคโรนานะครับ การเผยแพร่ การแพร่กระจายนะครับ ไม่ใช่เผยแพร่นะ เผยแพร่นะมันศาสดาละนะ การแพร่กระจายของไวรัสโคโรนานะครับ มันก็ไม่ได้ขนาดว่าเดินผ่านกันแล้วก็ติดนะครับ มันจะต้องมีพาหะก่อนนะครับผม ซึ่งพาหะเนี่ยก็จะเป็นพวกสารคัดหลั่งเอยหรือว่าน้ำมูกเอยอะไรเอยเนี่ย สมมุติเราเป็นเชื้อมีเชื้ออยู่นะ เราจามฮัดเชยเนี่ยฟุ้งไปแล้วก็ไปติดตาม ผืนแผ่นดินหรือว่าไปตามวัสดุอุปกรณ์ บางครั้งก็จะอยู่ตามที่กดลิฟต์ บางครั้งก็อยู่ที่มือของเรานะครับ แล้วมือของเราก็ไปสัมผัสอย่างอื่นเยอะแยะไปหมดเลย โดยเฉพาะมือถือนะครับที่เพื่อนๆจับนี่แหละ มือของเราถ้าเกิดมันเปื้อนเนี่ยไปจับมือถือ มือถือก็เปื้อนนะครับ แล้วมือถือนั้นไปวางบนโต๊ะอย่างเงี้ย โต๊ะมีเชื้อก็ติดนะครับ เชื้อเนี่ยผมไปอ่านมาแล้วนะครับ เชื้อไวรัสเนี่ยถ้ามันอยู่นอกร่างกายนะครับ มันจะไม่เจริญเติบโตนะ มันก็จะอยู่ของมันอย่างนั้นนะครับ ที่มันไม่เจริญเติบโตก็เพราะว่ามันเนี่ยไม่มีแหล่งพลังงานครับ แหล่งพลังงานในร่างกายของมนุษย์เราเราเรียกว่า เอ ที พี นะครับ ส่งไฟไปเรื่อยๆนะ ให้แบบเซลล์ของเราทำงานได้ แต่ตัวไวรัสเนี่ยมันไม่มีครับ มันจะต้องเข้าสู่ร่างกายของเราเสร็จปุ๊บเนี่ย พอมันได้พลังงานจากตัวเรานะครับ มันก็จะทำการแบ่งเซลล์ของมันไปขอที่อยู่ตรงนั้นไปขอที่อยู่ตรงนี้ในร่างกายของเราอะไรเงี้ยแล้วก็กระจายแบบรวดเร็วนะครับผม ดังนั้นก็อย่าให้มันเข้าสู่ร่างกายนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปยืมพลังงานในร่างกายของเราเพื่อที่จะขยายตัวนะครับผม การแพร่เชื้อเนี่ยมันเกิดจากการที่เราเอามือมาสัมผัสตาสัมผัสอะไรอย่างเงี้ย จะคล้ายๆกับไวรัสที่เมื่อกี้เราบอกว่าต้องไปคลิกก่อนมันถึงจะเข้าร่างกายเหมือนกันนะ นั่นไอเชื้อไวรัสตัวเนี้ยถ้าหลีกเลี่ยงได้นะครับ อย่าเอามือที่เราไม่ค่อยมั่นใจเนี่ยป้ายหน้าอยู่นั่นนี่นะ ก่อนที่จะมาเช็ดหน้าเนี่ยทำการล้างมือก่อนนะ แล้วเรื่องของการป้องกันนะครับผม เรื่องที่สามเนี่ย วิธีป้องกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นไวรัสคอมพิวเตอร์เนี่ย ผมว่าอย่างแรกเนี่ยป้องกันพฤติกรรมของเราเนี่ย เวลาเข้าเว็บเนี่ยอย่าไปเผลอคลิกอันที่มันน่าสงสัยนะครับ หรือว่ามีอีเมลมานะฮะ อย่าเผลอไปคลิกมันนะครับ คนเนี่ยเล่นมือถือใช่ไหม มันมีไลน์มีข้อความอะไรที่มันเด้งมาที่ส่งต่อๆกันแบบส่งเก้าคนจะได้บุญอะไรเงี้ย อย่าเผลอไปกดนะครับ อันนั้นอาจจะเป็นไวรัสก็ได้นะ ก่อนกดแชร์นะ ต้องตั้งสติเสมอนะครับผม การป้องกันไวรัสคอมพิวเตอร์อีกอันนึงก็คือเราสามารถที่จะติดตั้งพวกแอนตี้ไวรัสนะครับ เพื่อสกรีนนะครับ แล้วค่อยทำการลบไวรัสคอมพิวเตอร์นะครับ เช่นแบบ Windows สิบ แท้เงี้ย มันก็มีแอนตี้ไวรัสอยู่แล้วนะครับ ก็ค่อนข้างดี เพราะว่าเขาอัปเดตฐานข้อมูลด้วย คล้ายๆกับว่า เฮ้ย ไวรัสตัวนี้มาใหม่เนี่ย เขาก็จะอัปเดตให้เราด้วยนะครับ เราก็จะปลอดภัยนะฮะ สำหรับไวรัสโคโรนานะครับวิธีป้องกันก็คืออย่างแรกเนี่ยเราต้องป้องกันพฤติกรรมของเราละ อย่าเอามือเนี่ยไปสัมผัสหน้าสัมผัสตาของเรานะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ เข้าห้องน้ำแล้วก็ต้องล้างมือด้วยสบู่นะ อันนี้ย้ำว่าด้วยสบู่นะครับ ล้างน้ำเปล่ามันก็ไม่ออกเหมือนกันนะฮะ เพราะว่า ตัวไวรัสเนี่ยครับมันจะมีลักษณะโครงสร้างของมันที่เวลามันจับกับตัวสบู่เสร็จปุ๊บเนี่ยเนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นไขมันที่ไปจับกับตัวไวรัสนะครับตัวไวรัสมันก็จะอ่อนแรงก็จะตายไปนะครับถ้าเราล้างน้ำเปล่าเนี่ยมันไม่มีอะไรไปเกาะกับมันนะครับดังนั้นต้องล้างสบู่นะกับอีกอันนึงก็คือถ้ามันจะอ่อนแรงเนี่ยคือมันโดนกับแอลกอฮอล์นะครับพกแอลกอฮอล์ฉีดมือนะครับแล้วก็โทรศัพท์ของเราถ้าวางไปเรื่อยอย่างเงี้ย ต้องหมั่นเอามาฉีดแอลกอฮอล์เช็ดๆนะแอลกอฮอล์เนี่ยมันไม่เหมือนน้ำนะครับเวลาที่เราฉีดลงไปเนี่ยมันก็จะแห้งไวนะครับทำความสะอาดอุปกรณ์ของเราด้วยนะครับผม นะครับก็ต้องระวังตัวกันนิดนึงนะครับผมทั้งสองไวรัสเนี่ยมีผลกระทบอะไรกับเราบ้างนะฮะอย่างแรกถ้าเป็นไวรัสคอมพิวเตอร์เนี่ยผมคิดว่าสมมุติเราติดไวรัสคอมพิวเตอร์นะวางมือถือลงนะครับปิดคอมพิวเตอร์เงยหน้ามองท้องฟ้าแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตนะครับแต่ว่า ผลกระทบของไวรัสโคโรนาเนี่ยถ้ามันติดเรานะครับมันอาจจะแพร่กระจายเชื้อเนี่ยไปสู่คนอื่นได้ปอดเราอาจจะ พังได้แล้วทำให้เราเนี่ยหายใจไม่สะดวกนะครับจนถึงแก่ชีวิตได้เลยนะแล้วการมีไข้ของเราเนี่ย ปกติการมีไข้นะครับทั่วๆไปมันจะปวดเมื่อยแต่ถ้าไวรัสโคโรนาเนี่ยมันจะมีไข้แต่มันไม่ปวดเมื่อยนะฮะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับให้เรากักตัวเองก่อนแล้วก็ปิดแมสเพื่อไม่ให้แพร่กระจายไปสู่คนอื่นนะครับ แล้วก็ดูอาการสัก สองสาม วันนะครับถ้าเกิดว่าเฮ้ยอาการมันเป็นไข้อยู่แล้วก็ไม่ปวดเนื้อปวดตัวไม่ปวดคอนะครับ ให้ไปตรวจที่โรงพยาบาลได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราติดเชื้อมาเนี่ยจะได้รีบรักษารีบแก้ได้เร็วที่สุดนะครับผมหวังว่าทุกคนจะปลอดภัยนะครับผมในวันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับว่าจะมีดูเด่นรีวิวอะไรมานะครับแล้วก็จะมีสาระดีๆอะไรหรือว่าในอาทิตย์ต่อไปจะมีดูเด่นคุยเรื่อยๆอะไรมาอีกนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม วันนี้ไปจริงๆละนะฮะสวัสดีครับ บ๊ายบาย